ปืดขาลายหมวกสมพี่น้อง อันนี้เท่าแล้วจ้า เอาดอกเดียวจ้า
เอาแต่ดอกสม
ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งมือข่อยเนี่ย ห้อง เบิ่ง เบิ่งมือข่อยพี่น้องป๊าดสมัยใหญ่คักใหญ่แน่เถเฮ็ดดอกนี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเด้อจ้าเด้อ ป๊าดดอกนี้พี่น้อง คืองามแถเบิ่งแน่พี่น้องจะซอยข่อยเบิ่งแน่ ป๊าดพี่น้อง มันงามแหมพี่น้องจะเบิ่งแน่ พี่น้องจะเบิ่ง งามคักพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดพึ่งนั่นน่ะได้ดอกจังซั่นน่ะ
เฮ็ดผึ่งเลือดพี่น้อง
เจ้าก็ตัดมันได้เถอะยายแก้ว
มากับหมูเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้องเขาเจอเห็ดขาลายหมวกสมดอกหนึ่งจ้า ได้อยู่พี่น้อง งามอยู่จ้า ป้าดพี่น้องจะเบิ่งเห็ดมันปูเนี่ย
พี่วัน
พูน่ามีเป็นปลาเลยพี่น้อง
เก็บเฮ็ดมันผูทุกวันหลาย
พูน่ะ
เออหลายคักอยู่
พูน่ะ
เออ
อย่าเสียงดังเด้อหมูมากกับหมูจ้าเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นบ่เคยมาจ้า สงสัยกระหลอกเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะมึงเนี่ย แต่ว่ายายแก้วบ่เอาเด้อจ้าเด้อ โอ้ยพี่น้อง ดอกนี้ก็ได้อยู่เด้อจ้า พี่น้องเอ้ยเห็ดมันปู ยายแก้วบ่เก็บดอกจ้ายายแก้วเก็บให้หมู งามเด้พี่น้องซ้ำนี่ก็ล่างกินจ้า
เดี๋ยวข่อยนิดหน่อยเดี๋ยวข่อยก็เอาอยู่อยู่ไอ้อันน่ะ
มื้อนี้ม่วนม่วนเด้พี่น้องมากับหมู
น่าก็มือดุหลายข่อยสิรำคาญอยู่
นี่จ้ะ เห็นว่าพี่น้อง เห็นพี่น้อง เก็บกับหมูจ้ะหมูเพิ่นเอาอยู่แต่ว่าข่อยบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ข่อยก็
เบิ่งพุ่นน่ะ เห็ดผึ่งเลือดพี่น้อง บ่เอาเด้อจ้ะเด้อเพิ่นเฒ่าแล้วจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็นมันปู พุ่นน่ะไปหอดพุ่นน่ะ ห้อยเขาเจ้ามากก่อนพี่น้อง อืม ดอกนี้เอาบ่เอาดีพี่น้อง แกงแสบด้วยนี่ดอกนี้ค่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อเห็ดผึ่งเลือดจ้า พี่น้อง ดอกนี้แม่เอาได้บ่น้อเพิ่นเกิดอยู่ในเงาใหม่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเอาได้บ่ ปาด ขายังแข็งแข็งอยู่พี่น้อง โอ้ยยายแก้วบ่เอาดีกว่าจ้ะ เอาไปให้เพิ่นเป็นเสือซะ อืม ดอกนี้เหลือแต่ขาพี่น้อง ปาดพี่น้อง ปืด ใหญ่กว่าเห็ดอันผึ่งหวานอีก เขาจะเอาไปให้หมูข่อยมื้อนี้หมูมานำจ้า เห็ดผึ่งหวานน้ำพี่น้อง อุ้ยดอกนี้ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ ปาด งามอยู่พี่น้อง งามอยู่จ้า ยายแก้วเอาอยู่จ้ะดอกเนี่ยอันนี้เอาเบิดนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวเอาไปให้หมูทั้งเบิดเลย นี่ดอกนึงพี่น้อง
เฮ็ดสี
อืมอันนี้เหลือแต่ขาพี่น้องมื้อเนี่ย เห็ดผึ่งหวานเห็ดสีชมพูจ้า
เฮ็ดสีชมพู
เอาเก็บพี่น้องเก็บจ้า
เออ
จ้า ว้าย ปาดคืองามแท้พี่น้อง สองดอก
คือเรียงงานแท้นะ
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดพี่น้องสองดอก เอามาตัดเร็วๆมาตัดปาดพี่น้อง ปาดนี่อีกดอกหนึ่ง งามอยู่พี่น้อง เอาตัดขายีหลาตัดขา โอ้ยตัดขาแล้วก็เอาเพิ่นลงอันนี้แน่อย่าไรเบิ่งเนี่ย ปิดเพิ่นไว้แน่
เดี๋ยวข่อยสิควานอยู่
พี่น้องจะเบิ่งเนี่ย สองดอกพี่น้อง ปาด งามบ่พี่น้อง ปาด สามดอกพี่น้อง โอ้ยดอกนี้เอาได้บ่น้อเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปาดงามหายพี่น้อง ขาใหญ่คักพี่น้องก็จะเอามาตัด คือดอกใหญ่แต่อีหลา โอ้ยเห็ดผึ่งขมจ้า ปาด ปาดพี่น้องเห็ดดอกนี่ คักขึ้นแน่แต่ใหญ่หายใหญ่อุบาทอุพโล ปืดสองดอกได้พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง ปาด แกงดอกเดียวนี่อิ่มเลยพี่น้องใหญ่แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจ้า พี่น้องอีกดอกหนึ่ง ว้าย งามเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ได้อยู่จ้า ดอกนี้ใส่ได้อยู่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องดอกนี่ เอ้ย ขาแน่นเป๊ก แต่ว่ายายแก้วบอกโอ้ยขอโทษเด้อดึงเจ้าขึ้นมา ดอกไงพี่น้องแต่ว่าขาเพิ่นแข็งแข็งแต่ว่ายายแก้วบ่เอาจ้า
เออ
ป๊าดพี่น้อง สมงามคักใส่ซองดอกนี่เอ้ยจะเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
มันแหละนี่แหละป้าก็มันจะแหละ
ป๊าดเดี๋ยวออกมา ขาเพิ่นแข็งไว้ตาตากแดดได้อยู่เด้นี่ป๊าด ขาเพิ่นแข็งไหมพี่น้อง โอ้ยขอโทษเด้อบ่เอาดอกพี่น้อง เฮ็ดมันหลายอยู่
โอ้ยดอกก็งาม
ขอโทษเด้อจ้าเด้อ
กำลังคุกขึ้นมา
ป๊าดพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะนี่ โอ้ยมันคือน้ำต้นใหม่ไหม โอ้ยหาคนขึ้นบ่ได้พวกนี้พี่น้องเงาเพิ่น เอาได้บ่นี่เอาไปตากแดดได้อยู่ได้นี่
เดี๋ยวเอาไปตากแดดรถใหญ่ทำมัน
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหมู่ข่อยเมามันในการเก็บเห็ดจ้า ป๊าด ดอกนี้ก็ได้อยู่พี่น้อง มากับหมู่เนี่ยพี่น้องม่วนกุ๊บเอิญแต่ข่อยยะแก้วยะแก้วอยู่นะพี่น้องเอ้ยหมู่ก็ได้ ป๊าดพี่น้องดอกนี้แม่ ใหญ่หายใหญ่บาดเบิ่งนั่งเบิ่งมือข่อยเนี่ยพี่น้อง ป๊าดดอกนี้แม่ พี่น้องข่อยเอาบ่เอาดีโอ้ยขาแน่นหาย ข่อยเอาขาดีกว่า ข่อยเอาขาไปอันตากแห้งพี่น้อง ขาเพิ่นแน่นแน่นไหมพี่น้องมึง เอาไปตากแดดได้อยู่จ้า
แต่ยังว่าดอกหนึ่งอยู่
ป๊าดพี่น้อง
ข่อยว่าอยู่อย่าพึ่งเด็ด
ดอกนี่แม่ เบิ่งเห็ดมันปูพี่น้อง พูนนะ พูนนะ มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง ดอกกำลังเป็นตะปอตะแปะตะมุตะมิ ป๊าดพี่น้อง
ที่บ้านลงมาเอา
จะเบิ่ง
มันปูเป็นจุ่ม
เป็นป่าเลยพี่น้องเอ้ย หมู่ข่อยเก็บให้กันเมามันเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ป๊าดพี่น้อง ข่อยเอาขาเพิ่นซะนี่เพิ่นใหญ่หลายขาเพิ่นแข็งแข็ง ขาเพิ่นพี่น้อง เอาดอกนี้ดีกว่า ป๊าด เอาขาเพิ่นไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ
ป่าเฮ็ดมันปู
ป๊าดสามดอกนี่พี่น้อง
ที่บ้านเอาอันนั้นให้ข่อยแน่ เบิ่งดอก
เบิ่งพี่น้อง
ยายจะเสียไปตากก่อนนี่เฮ็ดเนี่ย เออให้แล้วลูก
ป๊าด
ยายสิเอาไปตาก
สามดอกนี่พี่น้องเห็นบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่ บ่บ่บ่คันเออทำอันนี้ก็เป็น
บ่เคยมาทางนี้พี่น้องอุ้ยมีถามนำนี่เห็นบ่
มีหั่นแหละ
ข่อยเห็นสองดอกใหญ่ๆพี่น้องเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เจ้าเบิ่ง แต่ว่าเบิ่งแล้วเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง
มันปูอยู่ไหนเนาะ
โอ้ย ดอกนี่แม่พี่น้อง ปาด ปาด ดอกนี่แม่ ปาดพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ปืด มึงเนี่ย ปาด ปาด ปาดพี่น้อง ปาด พี่น้องก็เอาขาเพิ่นเด้อขาเพิ่นในแข็งแข็งอยู่ไหม ปาด มันดอกใหญ่คักใหญ่แน่ถ้าเกิดจังไหนนี่ปืด ขาแม่พี่น้องขาแน่นแน่น โอ้ย ค่อยสิเอาอันไปตากแดดด้วยพี่น้องขาเพิ่นเอาไปทอดแซ่บแซ่บได้เนี่ย
มีแต่ฝุ่น มันมันเลิกเขามาไงยาย
พี่น้อง นางม่านลายพี่น้อง เห็ดอันตราย ป๊าดพี่น้องดอกนี่แม่ เห็ดจื้อมือตุปุป๊าดอีหลาตัวคืองามแท้ ติดคลองน้ำไหลนี่พี่น้อง
สอบอยู่ข้างๆ
ป๊าด เบิ่งดอกนี้ด้วยพี่น้องมันสิใส่ได้บ่ ห้อยเขาเจ้าตัดเต็มเลย ดอกนี้เพิ่งใส่เพิ่นแนมบ่เห็นนะพี่น้อง เฮ้ย ดอกใหญ่อยู่พี่น้องเบิ่ง งามคือเก่า ใส่ได้อยู่จ้า อืมดอกนี้เอาได้บ่ อืมก็เอาขามันพี่น้องขาเพิ่นยังแน่นเป๊ะอยู่ เอาขาเพิ่นไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะหวานได้พี่น้องแซ่บได้นี่ขาเพิ่นนี่แน่นเป๊ะเลย พี่น้องเบิ่ง เห็ดมันปู งามงาม ปาดกลุ่มนี่ เพิ่นเนี่ย แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บจ้า พี่น้อง
เห็ดมันปูมันดอกบ้านแล้ว
หมูเพิ่นเอา อืม งามคือกันจ้าเบิ่ง ดอกงามๆตะเปาะตะแปะตะปุตะปิตะมุตะมิ พี่น้องดอกนี้หมู่ข่อยเห็นเด้ออุ้ยงาม เอาอีหลาเอา ตัดขา งามคักพี่น้องจั่วปุ โอ้ย บ่เอาดอกพี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้ว ป้าดดอกนี่เธอเลยอยู่พี่น้องเอาได้บ่น้อ โอ้ยขาแม่
ยายแก้วเขาก็อยากลงยูทูบกับเจ้า
เอาขามันนี่กันพี่น้องเนาะเอาขามันไปอันตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ ป้าดดอกนี่พี่น้องเอาได้บ่เนาะ โอ้ย บ่เอาและละดอกนี้มันเฒ่าแล้วยาย เก็บเพิ่นไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ป้าดพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ปื๊ดพี่น้อง ปิดหูน้ำจ้ะ ปื๊ดพี่น้อง คนตัดขาเห็ดพี่น้อง ป๊าดพี่น้องจะเบิ่งดอกนี้ ขึ้นน้ำเงาใหม่ไหม เอาได้บ่นอนี่ป๊าดขาพี่น้อง ปื๊ดขาดอกนี้แม่พี่น้องจะเบิ่งแน่ ป๊าด ป๊าด
เห็นบ่ค่ะ
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย
เห็นบ่
เท่าแล้วบ่เอาละจ้าเอาไว้นี่เด้ออยู่นี่เด้ออีหลาเด้อ เป็นเสือต่อไปเด้ออีหลา
เอาไว้เก็บที่หนาเป็นสิ
อืมเดือแต่ขา
โอ้ย
งามค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดกับหมูเลยพี่น้องม่วนกุ๊บเลยแหม่ ป้าแตกเลยแหม่พี่น้องหาบเมื่อแล้วมื้อนี้ เปิด จังไหนคือสิเอาได้ล่ะพี่น้องสองดอกคุณน่ะ ดอกงามเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวข่อยเบิ่งกันเด้อว่าสิเอาได้บ่ เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องสามดอกแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ จะแก่บ่เอาเด้อ แก่เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปิดไว้นี่พี่น้อง เหลือแต่ขาพี่น้อง เหลือแต่ขาขาเพิ่นแข็งแข็ง แต่ว่าบ่เอาจ้ะ นี่อีกดอกนึงพี่น้องเอาได้บ่ ขาเพิ่นแข็งไหม เดี๋ยวก่อนสิเอาอยู่จ้ะเอาไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะอหย่างเนาะดอกนี่ ว้าย ผึ่งหวานพี่น้องผึ่งหวานคือกัน โอ้ย ว้ายดอกนี่พี่น้อง เอาได้บ่เนาะดอกนี่โอ้ย ขึ้นแน่นแต่เพิ่นเกิดในหากใหม่ไหมพี่น้อง ปาด เพิ่นเกิดในหากใหม่ไหมพี่น้องเดี๋ยวจะ โอ้ย
เกี่ยวกับจะเอานี่
พ่อแล้วแค่นี้ก็พ่อแล้วเพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นยาวแล้วเพิ่นเกิดในอันนี้แม่พี่น้องเอายากอยู่จ้ะแต่ว่าก็โอเคแล้ว พี่น้อง ขวดเห็ดหายก็มาดิพี่น้องอุ้ยสองดอกเดี๋ยวได้ให้ก่อยไทย สองดอกพี่น้องสองดอก หนึ่งโอ้ย งามคักพี่น้องงามคักเห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอาได้บ่น้อง เอาได้อยู่จากขาแข็งแข็ง ก็จะไปเอาฟองน้ำออกแล้วก็สิ เอาขาเป็นตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้ตะหักพี่น้องเฮ็ดจุปุอยู่ โอ้ยเอาบ่ได้แล้วเพิ่นนิ่มแล้วพี่น้องเพิ่นนิ่มแล้วจ้า เห็นมันปู เฮ้ย ปาดดอกนี่พี่น้อง โอ้ย ขอโทษจ้าขอโทษขอโทษ เฮ็ดเพิ่นออกนำทางพี่น้องเพิ่นตัดต้นไม้บ่เต็มเลย ป่านี่บ่ค่อยได้มาพี่น้องมันอยู่ไกลอุ้ยเท่าทิมหลายหลาย เสียงเพิ่นตัดต้นไม้พี่น้อง ทางหลวงเพิ่นตัดต้นไม้จ้า ดอกหนึ่งพี่น้องเฮ็ดเติงเคิงอยู่นี่เอาได้บ่น้อ โอ้ย ก็สิเอาขามันพี่น้องขามันโอเคอยู่ เอาขาเพิ่นไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะเอาได้อยู่จ้า งามอยู่เด้พี่น้อง ปลา แต่ว่าก็สิเอาแต่ขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มัน
พี่น้องบ่ทันได้จบเลยนี่แค่เคิงทางเลยนี่พี่น้องจะเบิง
อืม
จะเบิงได้หลายคักหลายแน่
อย่าเพิ่งถ่ายแหะถ่าเอาเฮ็ดมันปูซะก่อนข่อยเลือกเขาก่อน
เบิง คักบ่พี่น้องจอดกินข้าวกันนี่นี่
ข่อยสิเอาถอดถุงมือบ่แม่นหยังดอกข่อยอันนั้น
<laughs> ห้องข่อย เบิง อุ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะเห็ดแหมเบิ่งเนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องอันนี้เห็ดมันปูจ้ะ อันนั้นก็ของหมูเห็ดคิง เห็ดมันปู อุ้ยพี่น้อง แต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ มวนกรุ๊บได้พี่น้องจอดกินข้าวกันจ้ะ จอดพักกินข้าวเดี๋ยวก็สิหาต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ